สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พากินกะเพราอีกแล้วนะคะ กระเพราหมึกนะคะอันนี้กระเพราหมึก หมึกที่แมคโครนะคะเขา
ผัดกะเพราหมึกนะคะ
หั่นซอยสวยงามมากเลยนะคะบังบังบังโอ้โหสุดยอดเลยนะคะชิ้นโตๆนะคะ เห็นก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะขอผัดกระเพราสักจานหนึ่งนะคะ แวะมาค่ะแวะมาทานกับป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ กินกระเพราจ้ากระเพราหมึกนะคะ แซ่บๆนะคะพริกห้าสิบเม็ดเองนะคะ พูดเล่นค่ะ ไม่ถึงนะคะอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติฝีมือป้าแบมนะคะอร่อยทุกคลิปนะคะไม่เชื่อถามลูกสาวดูจ้า อร่อยไหมคะ
ใส่เลยจ้า
อร่อยทุกมื้อเลยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแบมด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทั่วโลกทุกการติดตามเลยนะคะ
สีสวยมากเลยนะคะ ก็หั่นมาให้แล้ว
Thank you for watching and subscribe.
ตามนี้นะคะ
See you every day three p m and nine p m นะคะพบกันทุกวันนะคะสามโมงเย็นและสามทุ่มนะคะ เลขสามเลยค่ะ ยังไงก็แวะมาแวะมานะคะแวะมาเติมกำลังใจให้ป้าแบมทุกวันนะคะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าแบมนะคะ
จะปรุงรสตามชอบเหมือนเช่นเคยนะคะ
ไปช้าด้วยนะคะ
พริกแกง
ต้องขออภัยนะคะ
ซอสปรุงรสนะคะ
อร่อยอร่อยจ้าปรุงรสแล้วนะคะ สูตรก็ไม่มีอะไรก็แค่ปลาหมึกน่าทานแค่นั้นเองค่ะเห็นไหมคะเขาบั้งแล้วสวยงามนะคะ
ใส่สีนี้เป็นสีหวาน
โดนความร้อนแล้วก็โอ้โห นะคะลวดลายสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะอดใจไม่ไหวขอผัดกะเพราสักหน่อยนะคะ
ปรุง รส
ขอบคุณมากเลยนะคะทานด้วยกันจ้าปรุงรสตามชอบนะคะ
ปรุงรส หน่อย
น้ำมันกระเทียมพริกขี้หนูตำตำตำนะคะละเอียดมากก็เผ็ดมากละเอียดน้อยก็เผ็ดน้อยนะคะ
ซอส หอย
หยาบๆก็เผ็ดน้อยนะคะ ผัดน้ำมันให้หอมนะคะเสร็จแล้วก็เอาปลาหมึกลงผัดนะคะผัดให้สุกเสร็จแล้วก็ปรุงรสตามชอบอย่างที่เห็นนะคะใส่น้ำมันหอยน้ำตาลทรายนะคะซอสปรุงรสนะคะ
หอมกรอบนุ่ม ความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ
น้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ
ปรุงรสไปดูนะ
ใส่สีซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วดำนิดหน่อยให้ออกสีมานะคะ
ตามชอบ ตามนี้นะคะ
สีสันสวยงามมากเลยนะคะผสมเป็นผัดกระเพรานะคะ
หอมอร่อยอร่อยหอมชื่นใจ
แล้วก็เตรียมข้าวได้เลยจ้า จะราดข้าวได้เลยนะคะ ราดข้าวร้อนๆนะคะ
แซ่บนัวแซ่บนัว
ข้าวสวยสวยร้อนๆนะคะกะเพราร้อนๆนะคะโอ้โหอร่อยเลยนะคะ
น่าทานมากเลยนะคะ
ที่ ลืมไม่ได้ก็ต้องใบกระเพรานะคะ อย่าลืมใบกระเพรานะคะ หอมๆนะคะ ปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ รอใบกระเพราอย่างเดียวนะคะ ใส่ใบกระเพราก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า อร่อยอร่อยนะคะ โรยแล้วนะคะ
ใบกระ
โรยแล้ว โรยใบกระเพราแล้วนะคะ หอมๆนะคะ สุดยอดความหอม
อร่อยมากเลยจ้า
ใบกระเพรานะคะ
ผัดหอมหอม
ห้าบาทสิบบาทก็อร่อยได้นะคะ กระเพรานะคะ แล้วแต่ว่าจะซื้ออะไรมาใส่นะคะ กุ้งหอย
ใบกะเพรานะ
ทะเลก็แพงหน่อยนะคะ
อร่อยอร่อยนะคะ
หมูก็แพงเหมือนกันนะ หมูก็แพงพอๆกับกุ้งหอยนะคะ ราคาพอๆกันเลยนะคะ กินกะเพรานี่กินได้ทุกมื้อนะคะ อร่อยของชอบของโปรดป้าแบมนะคะ ตักราดข้าวกินข้าวอร่อยอร่อยนะคะ เอฟ ซี ว่าไงคะ เพื่อนๆว่าไงคะ
ก็
ชอบนะคะ
ปลาหมึก
ชอบกะเพราเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
น่าทานมากเลยจ้า
อันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นหมึก
ปลาหมึก
หมึกที่บั้งแล้วนะคะสวยงามนะคะ
ทานด้วยกันนะคะ
เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว ก็ขอผัดกะเพราอีกมื้อหนึ่งนะคะ
สุกแล้ว
ผัดได้ทุกวันนะคะป้าแบมนะคะ
สุกแล้วทานนะคะ
ผัดกะเพราได้ทุกวันอร่อยอร่อยนะคะ
อร่อยอร่อย
ของชอบของมันโปรดใช่ไหมคะ
ทานด้วยกันจ้า
ของกิน
ผัด
ของมักอยู่ที่คนกินของลำอยู่ที่คนมักมันก็จะ
กะเพราปลาหมึก
ลำแต๊ๆเจ้านะเจ้า
ก็จะทำ
ดูดูดู ดูบังปันงามใบงามบอดงามแต่งามว่านะเจ้า
เสิร์ฟ
ผัดกะเพรานะเจ้า สีสันน่ากินขนาดตักเสิร์ฟเทเสิร์ฟเลยนะเจ้าอันนี้ไม่ได้ตักเสิร์ฟนะเทกระทะเลยนะเจ้า
ก็จะได้ อืมหอมหอมอร่อยอร่อย
เทกระทะใส่ถ้วยใส่จานเลยนะเจ้า มากินด้วยกันนะเจ้า ลำขนาดนะเจ้า
พอหอมหอมจาน
ลำแต่ลำว่าลำขนาดลำปะเลอะปะเตอนะเจ้า
หนึ่งจานนะคะ อร่อยอร่อย ผัดกระ
<laughs> Thank you for watching.
เพราปลาหมึก
See you every day. See you tomorrow.
มาแล้วจากแมคโครนะคะ
Bye.
อร่อยอร่อยนะคะ ทานด้วยกันจ้าผัดกระเพรา